โอ้โหปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ยตัวเท่าเด็กเลยอะไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยโอ้โหัมพ่อตาบ่ยอมหรอมิโอ้คุณตาทำได้า ใหญ่มากตัวโหญ่ตัวเท่าเด็กเลยค่ะใหญ่กว่าเด็กขอดใหมอ้ามามาตาง้อกับหลานง้อโคตรใหญ่เลยโอ้โหใหญ่มากตับน้องเค้กฮ่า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 ่าาอ่าก่่า่่า